สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็โพยไหนที่แม่นๆนะครับที่น่าสนใจเราก็จะมา เลือกดูกันนะครับว่าเลขไหนที่น่าสนใจเลขไหนที่ชนกันนะครับโอกาสออกสูงนะครับผมอ่ะ หนึ่งอันนะครับที่ในงวดก่อนเข้านะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่โพยที่เห็นว่าเข้านะมีของแม่น้ำหนึ่งอันหนึ่งแล้วก็อาจารย์หนึ่งวิภาคนะเข้าโต๊ะสามตัวแล้วก็แม่น้ำหนึ่งเข้าสามสองตรงๆเลยนะครับในชุดชุดแบบนี้แหละชุดแบบนี้แหละอ่ะอันนี้น่าของจริงนะเพราะว่ามาจากในกลุ่มไลน์นะครับผมอืม วันนี้ให้ฟันศูนย์กับเจ็ดแล้วก็ฟันศูนย์เนาะหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ให้เป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สามนะครับเจ็ดสามนะครับศูนย์เจ็ดสามอ่ะเรามาดูกันแล้วเดี๋ยวลองเทียบดูกับของอาจารย์แม่เอกแล้วกันอาจารย์เอกน่าจะดังสุดแล้วตอนนี้นะครับ อาจารย์แม่เอกอันนี้ศูนย์เจ็ดสามอาจารย์เอกให้สามเจ็ดแปดต่างกันหนึ่งตัวก็คือเลขศูนย์กับเลขแปดนะครับเอ่อแต่ว่าตัวชนก็คือเจ็ดสาม อ่ะเพราะเจ็ดสามเริ่มเริ่มนะเจ็ดสามเริ่มแล้วนะของอาจารย์ไม้เอกเนี่ยตัวสองตัวมันเป็นห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็หกเจ็ดแต่เป็นไปได้ไหมที่มันจะเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับเข้าเอาตัวเป็นคู่โต๊ดอ่ะเออเป็นเออเอามาเป็นของหนึ่งในสามตัวนี้เอาไอ้สองในสามตัวนี้มาเป็นไปได้นะถ้าไม่ใช่เจ็ดแปดเป็นสามเจ็ดก็ได้ หรือว่าสามแปดก็ได้สามแปดนี่มาแล้วอาจจะมาอีกได้ไหมนะครับมาสองงวดละ <laughs> พอเถอะนะ <laughs> เออแต่ว่าสามแปดอ้าวสามแปดแปดสามมันมาแล้วมันชอบออกเลขใกล้ๆกันมันเป็นสามเจ็ดก็ได้นะลดลบหนึ่งอย่างเงี้ยเจ็ดไอ้แปดลบหนึ่งอ่ะ อืมจะเป็นสามเจ็ดเออเป็นไปได้นะสามเป็นไปได้นะเพราะว่าเออ สามเจ็ดถ้ามันหนึ่งถ้าถ้าในนี้มานะมีคิดว่าสามเจ็ดเจ็ดสามนี่น่าสนใจเหมือนกันนะ เออไม่อาจจะมาบนหรือมาล่างก็ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะเลขมันชอบเป็นแบบเนี้ยก็แบบหนึ่งหนึ่งสี่มาสองสี่สี่สองเนี้ยโอ้โห แบบนี้เลยนะ แปดสามก็แปดสามอีกงวดหนึ่งเลยนี่เลขแบบใกล้ๆเนี่ยเพราะชอบบวกลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เจ็ดสามสามเจ็ดนี่ก็บวกลบหนึ่งเหมือนกันนะครับน่าสนใจนะน่าสนใจนะครับผมอ่ะ เลขสวยนะถ้ามีก็ชอบละชอบละเจ็ดสามนะครับศูนย์จะมาได้ไหมศูนย์อืมศูนย์มีช่วงนึงที่ศูนย์มาตลอดแต่ว่าช่วงเนี้ย ห่างๆไปนะห่างๆไป จะกลับมาได้อีกหรือเปล่าเนี่ยอ่าต้องรอดูแล้วกันนะครับผมอ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะอ๋อ เดี๋ยวเราลองดูเทียบกับดุยพลันสักนิดหนึ่งดุยพลันนี่จะไม่ได้ดุยพลันนี่เป็นห้าสาม ไม่ชนนะไม่ชนกับของดุยพลันนี่ไม่ชนนะอ๋อไม่ชนนะครับผม อืม สกาวอ่าสกาวก็พูดถึงอีกทีนึงแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับถูกรางวัลกันทุกคนเลยเลือกเลขที่ถูกกันให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับถูกสองตัวสามตัวนะครับผมถูกหมดเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม